เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนโอนมรดกบ้านพิพาทให้แก่ผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียวเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครอง ซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของการโอนบ้าน ซึ่งเป็นมรดกข้อพิพาทเนี่ยนะครับให้กับผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับในคำวินิจฉัยนี้เนี่ยศาลวินิจฉัยว่าเจ้าพนักงานที่ดินซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการรับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งได้มาโดยทางมรดกนั้นมีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ระเบียบกฎหมายในเรื่องนั้นๆกำหนดเอาไว้และใช้บังคับขณะนั้น รวมทั้งไม่อาจรับจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์บ้านที่พิพาทให้แก่ผู้จัดการมรดกได้ เพราะจะทำให้ทรัพย์นั้นพ้นจากการเป็นทรัพย์มรดกมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของผู้จัดการมรดกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ